ถึงเวลาไลฟ์ก่อนก็มาอธิบายเลยแล้วกันว่าจริงๆอ่ะผมกะจะเล่นรวดเดียววันพฤหัสให้จบไปเลยจริงๆ อันนี้เป็นความคิดแรกเลยตอนตั้งโพสต์ว่า เราจะเล่นวันพฤหัสให้มันจบไปเลย <coughs> รวดเดียวจบเลย แต่คือผมอ่ะ มาย้อนดูไอ้เจ้าบอสตัวที่เรากำลังเจอใน part ต่อไปเนี่ย กี่ทีกี่ทีก็รู้สึกแบบ มันไม่ควรไปรวมด้วย <laughs> คือมันไม่ควรไปรวมอยู่ใน part จบด้วย เพราะนอกจากตัวด่านมันจะยาวแล้วบอสก็ตีอึดด้วย มันจะทำให้แบบ ตอนจบมันดูเหมือนแบบก่อนจะถึงบอสใหญ่อะเราต้องมาดูหน้าเจ้าหมานี่ก่อนอะแล้วมันจะเหมือนขัดอารมณ์อะ อันนี้เป็นปัญหาหนึ่งเลยที่ทำไมผมถึงได้แบบ คิดว่าทำไมเกมที่เหลือมันดูยาวจังเลยนะ เพราะว่ามันจะมีบอสตัวเนี้ยมาคั่นกลางไว้อยู่ จริงๆอ่ะ มันควร <laughs> จะแบบไปตีบอสใหญ่เลยในความคิดของผมนะคือ ตอนเนี้ย เขากำลังพยายามเดินทางไปเจอบอสใหญ่ใช่ไหมเจ้ายูริเซน ตามเนื้อเรื่องที่เราเล่นจบไปเมื่อ part ที่แล้ว แล้วผมก็คิดว่าดันเต้จริงๆอ่ะเราควรจะถึงบอสใหญ่แล้ว แต่มันมีอีกตัวเนี้ยมาคั่นกลางอยู่ ผมเลยรู้สึกว่าแบบ ถ้าเราเอาตัวเนี้ยไปรวมด้วยในวันพฤหัสเนี่ย มันจะ ยาวเกินไปแล้วก็เจ้าหมาเนี่ยจะทำให้เสียอารมณ์ก่อนที่แบบจะไปเจอบอสใหญ่ก็ได้ก็เลยแบบ เรามาจัดการเจ้าบอสตัวนี้ก่อนดีกว่า ส่วนวันพฤหัสก็จะได้เริ่มเข้าเนื้อเนื้อกันไปเลย ส่วนน้ำเราก็จะมากินกันในวันนี้ก่อน ก็เดี๋ยวจัดการตัวนี้เสร็จก็จะเป็นช่วงคุยเล่น Talk Q&A กันนะครับผมยังไงก็こんにちは皆さんสำหรับคนที่มากันแล้วครับ วันนี้มาอยู่กับเกม Devil May Cry 5 นะครับ ก็ขออภัยด้วยเกี่ยวกับเรื่องโพย ผลโหวตที่บอกว่าจะเล่นวันพฤหัสรวดเดียวเลยนะครับ พอดีว่าแบบยังไงผมก็รู้สึกว่าอีกตัวเนี้ยมัน <laughs> ไม่ควรจะรวมอยู่ใน part จบด้วย ผมก็เลยเอามาจัดการวันนี้ก่อนแล้วช่วงท้ายเราก็จะมาคุยเล่นกันดีกว่าเนอะ ก็ไปลุยกันเลย รีบๆจัดการเจ้าหมาน้อยซะ こんにちはค่ะสวัสดีครับผม
悪く思わないでくれよ。
โทษทีนะพวก
俺の獲物だ。
แต่นี่เป็นงานของฉัน
特にネロ、
โทษทีเนโร
お前には任せられん。
แต่เรื่องเนี้ยมันเกินตัวนายจริงๆ โอเค ก็อย่างที่บอกไปเรามาจัดการบอสแค่ตัวเดียว และช่วงท้ายเราก็จะมา talk Q&A กันนะครับ <laughs> ถือว่าคุยเล่นข้ามเวลากันไป เพราะว่า คืออย่างที่บอกอ่ะ ไอ้บอสตัวเนี้ยเอาตามจริงอ่ะคือมันใช้เวลาประมาณผมกะประมาณว่าน่าจะประมาณ 20-30 นาทีนะในการจัดการแล้วก็ <coughs> ผ่านด่านด้วยคือรวมทั้งผ่านด่านแล้วก็จัดการบอสอ่ะผมกะไว้ว่าน่าจะสัก 20-30 นาทีอ่ะแต่ผมก็รู้สึกว่าถ้าเอาไปรวมกับวันพฤหัสด้วยอ่ะมันก็จะยาวเกินไปอยู่ดีอ่ะก็มาจัดการในวันนี้กันเลยดีกว่า ดื่มน้ำให้หมดในวันนี้แล้วไปกินเนื้อกันในวันพฤหัส
こっからが本番、飛ばすぜ。
โอเค ระหว่างทางก็เก็บตังค์เล่น <laughs> รอบนี้ผมแบบชิลๆเก็บตังค์เล่นได้เพราะว่าเราไม่รีบไงเรามีเวลาตั้งเยอะตั้งแยะ <laughs> เพราะยังไงเนื้อเราก็ไปเล่นกันในวันพฤหัสอยู่แล้ว สำหรับใครที่แบบมาดูย้อนหลังนี่ก็ตอนนี้ก็ <laughs> สำหรับ part นี้ก็เรียกว่าเหมือนดูฟังผมพูดแก้เบื่อก็ได้นะหรือใครที่แบบอยากจะเน้นเนื้อเรื่องอย่างเดียวก็เดี๋ยวรอวันพฤหัสเลยก็แล้วกัน โอเค ไปทางนี้สินะ แล้วก็จะมีตัวโผล่มา คนนี้จิวะครับผมสำหรับคนที่เพิ่งมาวันนี้มาอยู่เกม Devil X เดี๋ยว Source Master นี่นะได้ดาบใหม่มามันมี skill นี้ด้วย <laughs> กด2ปุ่มพร้อมกันไปได้เลยอ้าว อ๋อลืมไปมันมีตัวหัวหน้าด้วยนี่หว่า โย่ ผมยังต้องฝึกไอ้ท่านี้อีก <laughs> น่าจะต้องฝึกอีกเยอะ โอเค เฮ้ย ไอ้พวกถือโล่นี่นะ เฮ้ย กด ไอ้ต่อยต่อยต่อยโอ้ย เฮ้ย ไอ้ไม่ได้เล่นพักเดียวเองเหมือนฝีมือตก <laughs> แต่บอกว่าซ้อมดันเต้มาแล้วไง แต่บอกว่าซ้อมมาแล้ว <laughs> แกโกรธใช่ไหมยาว ป้าเปื้อนไก่ไก่ไก่จะว่าไปผมได้อันนี้มาแล้วยังไม่ได้ใช้เลย <laughs> สวมหมวกกันหน่อย เย้ โอเค นี่นะไอ้โอ้ยเจ็บอีกแล้ว นี่นะไอ้ สวมหมวกโอ้ย ผมเกลียดพวกตัวถือโล่ แตกสักทีสิโล่แกเนี่ยไม่ แน่ เต้นรำกันหน่อยไหม <laughs> ไม่ยอมเขาไม่ยอมสวมหมวกอ่ะนี่แน่ ถีบซะไอ้ หมุน ปึ๊บ โอเคพี่เหลือแค่2คนแล้วนะเหลือกันแค่2คนแล้วนะไอ้ เย้ ไอ้นะ ยับ ฮึบ ดี โอ้ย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 จะทำอะไรจะทำอะไรบอกกันด้วยบอกกันด้วย เดี๋ยวลืมท่าฟันลง เย้ยไม่โดนนะครับ สวมหมวกหน่อยวืบ หมวกเนี่ยตัวฟาร์มตังเราต้องให้เขาสวมเยอะๆหน่อย เฮ้ย วับ นี่แน่นี่แน่ โย่ โอ้ยโดนจนได้ เย้ยอุ้ยเกือบอุ้ยเมื่อกี้กดพลาด นี่แน่ต้องสแปมแล้วล่ะอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ตายเถอะขอน้อง ใช่ ผมยังคิดอยู่เลยว่ามันมายังไงเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้เจอมันแล้วล่ะเจ้าปีศาจตัวที่ทำให้ผมต้องมาเล่นวันนี้ด้วยเนี่ย โอเค เดี๋ยววันนี้ให้เต็มเดี๋ยวผมก็นะเดี๋ยวพอเล่นอันนี้จบปุ๊บผมก็คงต้องไปฟาร์มค่าพลังตัวนี้เผื่อไว้สำหรับตอนเล่น วันพฤหัสด้วยแหละเย้ยอุ้ยพวกนี้พังได้เหรอเนี่ย โอเคโกออก เรียกอีกอย่างก็โคตรน้องหมา <laughs> พี่จะไลฟ์ อีกวันไหนเหรอก็พรุ่งนี้ก็มี live stream นะครับเป็น live stream ขอเกมจากคุณ อะไรนะคุณ <laughs> จากคุณผู้ปล่อยเงินกู้ร้านรับจ้างสารพัด เขาขอเกมให้ผมมาเล่นพรุ่งนี้ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเกมอะไรที่เขาขอก็รอดูกันนะครับ แต่ผมแค่บอกได้ว่าพรุ่งนี้เองก็จะเป็นเกมที่แบบเล่นไปแล้วก็คุยชิลไปเหมือนกับเกมนี้ตอนนี้แหละนะแต่ก็ไม่ได้ชิลแบบเกมแต่ก็เรียกว่าชิลกว่าเกมนี้นิดหน่อย ตรงที่ผมยังมีเวลาให้พูดอ่านกับทุกคนได้มากกว่านี้ สำหรับพรุ่งนี้นะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้อ่านหรือว่าทักแชทใครตอนที่สู้อยู่นะเพราะว่าเกมมันเดือด โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยจับจับจับ ทานเข้ามันเหมือนกับอย่าพูดเชียวนะว่าเหมือนกับอะไรอย่าพูดเชียวนะ <laughs> มันไม่ค่อยดีกับ คนที่กินข้าวอยู่สักเท่าไหร่ผมรู้ผมก็ไม่ค่อยชอบทางเข้าที่นี่เหมือนกัน นี่แหละ เฮ้ย นี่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  ลงมาเดี๋ยวนี้เลยบอกให้ลงมา ลงมาเจ้าขังขาวน้อย เป็นยังไงนี่แน่ แงะสิวให้เมื่อไรสิวจะแตกแตกสักทีนั่นแหละเรียบร้อย สังเกตเลือดที่มีเหลือ3ขีดใช่ <laughs> ฝีมือตกไปเยอะ บวกหรือไม่ผมก็เกลียดพวกมีโล่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วด้วย เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้โหตกมาลึกเลยเฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> อ้าวเดี๋ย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 วจะไปไหนแล้วน้องจะไปไหนแล้วน้อง มาให้ตังค์พี่ก่อน นี่แหละนึกอึบอึบ จะไปไหนจะไปไหนกลับ มาดูนี่นะ เอาตังค์มาก่อนเอาตังค์มาอ้าวไปแล้วอ่ะ ตังค์เก่าอ่ะ อะไรละเนี่ยอะไรละเนี่ยตังค์ก็อดยังจะมีอะไรมาอีก เอ้ยนี่แน่นี่แน่ เดี๋ยวเปลี่ยนอาวุธก่อนปัง ปัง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 นี่แน่เฮ้ย เฮ้ย มันมีตัวพุ่งเร็วด้วยนี่หว่าเพิ่งเห็น นี่แหละนี่แหละเอาตัวธรรมดาก่อนพุ่งเร็วไว้ที่หลัง Devil Breaker นี่เอ้ยตายเร็ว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  โอเคกลับร่างเดิมแป๊บ เฮ้ย นี่นี่แน่นี่แน่นี่แน่โดนมาทั้งคู่แหละ ปัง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 เรียบร้อยเหลือตัวนี้เฮ้ย รีบรีบตายตายตายอยู่ไหนตายตาย ฉันไม่เล่นกับแกด้วยแล้วนะไอ้ ตัวน่ารำคาญ โอเค เกมเลยนะข้าอยากจะรู้แล้วสิ ก็เป็นเกมที่ขอมาจากคุณผู้ปล่อยเงินกู้แล้วนะก็รอดูว่าเขาขออะไรให้ผมเล่นพรุ่งนี้ แต่เดาได้ว่าพรุ่งนี้น่าจะเป็นเกมที่แบบหลายๆคน ไม่สิบางคนอาจจะเล่นด้วยได้ถ้าหากว่าโหลดไว้หรือเคยเล่น แล้วนะ เดี๋ยวช่วงที่ผมพูด Q&A เนี่ยผมก็จะบอกแล้วกันว่าเขา request ให้ผมเล่นอะไร เผื่อใครที่แบบอยากเล่นด้วยก็จะได้โหลดรอไว้ แต่ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าใครที่แบบเล่นใน Steam เนี่ยจะสามารถมาเล่นกับผมได้หรือเปล่า <laughs> คือมันเซิร์ฟเวอร์เดียวกันไหมอันนี้แหละประเด็น แต่ไว้ช่วงท้ายๆแล้วนะอย่างที่บอก โอเคเก็บเรียบแล้วด้านหลังนี่คือไปไหนเฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งล่วงขอดูเส้นทางก่อนมันคืออะไร โอเค ฮึบ น่าจะต้องมาตรงนี้ก่อน Trickster ไว้ดีกว่า กันแบบไปไม่ถึงอ้าว โอเคย้อนกลับมาได้อยู่ ตรงนี้อึบ เกะไม่ ตรงนี้พังได้ไหม ไม่ได้อ๋อเดี๋ยวแต่ว่าเก็บสัญลักษณ์ได้ มาผมยังไม่ได้เล่นพวกมินิเกมพวกนี้เลยแต่ว่า รวบรวมสัญลักษณ์ไว้ก่อนแล้วมาเล่นทีหลัง โอเควึบ <laughs> Roblox <laughs> มีคนอยากเล่น Roblox เดี๋ยวนะ ผมเพิ่งใบ้ให้ว่ามันมีใน Steam ด้วย มี Roblox ใน Steam ด้วยเหรอ ฮัลโหล ทีตอนไล่ตัวเงินไม่เห็นมองทาง <laughs> ก็มันหนีก็ไอตัวเงินนะมันหนีหายไปได้อะเราต้องรีบไปไล่จับมันน่ะแล้วก็ไม่ทันอีกต่างหากไม่ เราจะไม่หลุดสบถ ถึงเกมนี้จะเป็นเกมหยาบคายแต่เราก็จะพยายามลดสบถให้น้อยลงอะไรแล้วนะ
ついてる場合じゃねえ。
ที่อย่างนี้ยังจะมี อย่างนี้อีกเหรอ โอ้ยร้อน <laughs> ลงมา น้องลงมาเดี๋ยวนี้ กันสลิงเกิลปื้มปังปังปังลงมาสิเฮ้ย โอ้ย โอเคไม่ลงใช่ไหม ไม่ลงใช่ไหม ถ้าไม่ลงจะเล่นอันนี้ละกันนะ ไอ้ ลงมาเดี๋ยวนี้ โดนกี่นัด ถามก่อนว่าไอ้ที่ยิงไปเนี่ยโดนกี่นัด <laughs> นี่นะนี่ เฮ้ยระเบิดระเบิดระเบิดไม่ทัน โอเคแล้วมันก็ทำเพื่อนล่วงมาด้วยขอบคุณมาก <laughs> เป็นเพื่อนที่ดีเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมากเลยลงไปเลยแล้วกันนะ โอเคมันระเบิดไปแล้ว โอเคเก็บของเงียบ Sword Master แล้วกัน โดดดึงเชียว <laughs> เอ้ย อันนี้ล่วงไกลไปหรือเปล่าเนี่ยข้างบนมันมีเก็บเลือดไหมเนี่ยแต่ว่าเก็บอะไรวะ <laughs> เมื่อกี้เสียอะไร เดี๋ยวนะ ผมว่าผมเห็นแฝดหรือเปล่า ใช่ป่ะ ผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหมแต่ผมเห็นใครก็ไม่รู้ชื่อ Sora A.C.G อยู่ตรงนั้น หน้านี้ <laughs> ใครเล่นเป็นเนโรและใช้ชื่อผมเนี่ยฮัลโหล <laughs> สวัสดีตัวฉัน <laughs> อีกคนหนึ่ง มาไงเนี่ย อุ้ย ปั๊บปั๊บปั่นปั่นสักผ้าเอ้ยเอ้ยเอ้ยไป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 แป้งไปเรียบร้อย ฮึบนี่นะไม่โดนด้วย เฮ้ย เอาแบบนี้เลยละกันจะได้รีบๆตายนี่นะนี่ตายตายเร็วสิตายตาย ไอ้ เยอะ ไอ้ เรียบร้อย โอเคปิด <laughs> ประหยัดพลังไว้หน่อย <laughs> งงจริงๆนะใครใช้ชื่อผมเนี่ย <laughs> ร่างแยก โอ๊ย ไลฟ์ที่แล้วเหรอ ตัวผมเมื่อไลฟ์ที่แล้วเหรอเอาจริงดิ ได้เหรอ โอ้ยพระเจ้าช่วยกล้วยทอดมีแต่ตัวเกลียดเท่านั้นเลยรอบนี้เพราะอย่างนี้แหละถึงได้เอามาไลฟ์วันนี้ก่อนพรุ่งนี้จะได้ไม่ต้องหัวร้อนก่อนเจอบอส ตี ตีไม่ต้องคอมโบแล้วเอาตายไวๆก่อนก็พอ ตีนะตีนะ เฮ้ยตีเฮ้ย เอ้ยปั่น ซักผ้า จะไปไหนเอ้ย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 เรียบร้อยเดี๋ยวแก เฮ้ย ตีนะ เร็วๆจะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนล่ะจะหนีไปไหนมารีบๆตายได้แล้ว ปั่นปั่นซักผ้าอ้าว มาปั่น มาปั่นกันสิ ตกใจเลยแบบเจอตัวเอง <laughs> คือนึกว่ามีใครใช้ชื่ออ๋อคือเป็นตัวเราจากไลฟ์ที่แล้วใช่ไหมคือเราเล่นเนโรค้างไว้ยังไงในไลฟ์ที่แล้วมันก็จะมาแบบนั้น โอเค เฮ้ยแถวนี้หนาวชะมัดเลยฮะ
下に進むべきか。ならさっさと降りなきゃな。
ถ้าอย่างนั้นรีบๆไปจัดการเตะก้นเจ้านั่นดีกว่าโอ้โหพลาดของเพียบเลย อ่ะ โอ้ล่ะล่าที่เติมของ โอเค ใช้เวลา20นาทีตีบอสก็น่าจะ10นาทีด้วยมั้งกว่าจะมาใช้เวลา20นาทีมาถึงตรงนี้ตีบอส10นาที หรือ20นาทีเหมือนเดิม <laughs> ไม่รู้สำหรับผมผมไม่รู้เลยว่าบอสตัวนี้มันเก่งแค่ไหน จริงๆสำหรับใครที่แบบเล่นภาค3มาก่อนก็คือจะรู้ combo มั้งแต่สำหรับผมไม่ได้เล่นไงก็เลยไม่รู้ สำหรับใครที่เคยเล่นเกมเนี่ยผมมีคำถาม ไอ้ท่าเนี่ยมันกดยังไง <laughs> คือผมก็ทำตามที่เขาสอนเลยนะแต่ก็ยังทำไม่ได้สักทีอ่ะ คือมันกด ผมกดRB แล้วก็อนาล็อกขวาใช่ไหมแล้วก็กด Y แต่ผมทำตามแล้วก็ไม่เห็นไม่ติดสักทีอ่ะก็เลยสงสัยว่ามันต้องกดยังไงเหรอไอ้ท่าเนี้ย คือมันเป็นท่าที่แบบเท่นะ <laughs> แรงด้วยแถมถ้าปล่อยถูกจังหวะมันน่าจะ แบบ ทำให้เราเป็นอมตะหรือไม่ก็ไม่สะดุ้งนิดนึงด้วยแต่ผมกดไม่เป็นน่ะ ไลฟ์ที่แล้วเคยเผลอกดติดแบบงงๆอยู่รอบนึงแล้วก็ไม่รู้อีกเลยว่ากดยังไง ดีครับคนนิจิวะครับผมสำหรับคนที่มานะครับ ก่อนอื่นแล้วว่าพอถามไปแล้วผมขอมาดูก่อนดีกว่าว่าเราจะซื้ออะไรดี ดันอนาล็อกไปด้านหน้าแล้วก็ อะไรนะ ดันอนาล็อกไปด้านหน้าแล้วก็ ล็อกหน้าเหรอแล้วก็ปุกโจมตี หรือว่า เอ๊ะ อ๋อหมายถึงหน้าหลังใช่ป่ะ หมายถึงดันอนาล็อกเป็นหน้าแล้วก็ถอยมาหลัง ใช่ไหม ผมลืมไปเลยว่ามันน่าจะมีอะไรมันจะน่าจะมีท่าอะไรแบบที่ดันแบบนั้นด้วย สรุปแล้วเรามีตังค์อยู่ประมาณนี้เราซื้ออะไรดี <laughs> เรามีตังค์อยู่แค่นี้ซื้ออันนี้แล้วกันนะ โอเค เหลืออีก 17,000 17,000 ซื้อท่าให้หมวกแล้วกัน อันนี้ยิงรัวขึ้นแต่ว่าไอ้ท่านี้ผมไม่ค่อยไอ้ท่าของหมวกนี่ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มันดูดตังค์เราด้วย มันฟาร์มตังค์แล้วก็ดูดตังค์ไปในตัว เก็บไว้ 9,000 แล้วกัน ด้านหลังก่อนแล้วก็หน้าโอเค หลังหน้า <laughs> มันต้องมีศัตรูก่อนใช่ไหม จะไปซ้อมมือมันก็เสียเวลาเดี๋ยวไว้ซ้อมหลังไมค์แล้วกัน ปึ๊บหรือไม่ก็ซ้อมกับเจ้าตัวที่เรากำลังจะเจอ หนาวจังแฮะ <laughs> อ๋อ เหม็นฮะ ออกไปเดี๋ยวนี้ ดินแดนแห่งนี้มีแต่ราชาปีศาจเท่านั้นที่ผ่านได้ เจ้าไม่ได้อนุญาต <laughs> แหม ฉันว่าฉันเคยเจอตัวอย่างแกมาก่อนนะเนี่ยเจ้าตูบน้อย แกกล้าบังอาจมาลบหลู่เผ่าพันธุ์ข้าเหรอเจ้ามนุษย์โสโครก <laughs>
鎖が短すぎるんじゃないか。
ก็แบบว่านะฉันเคยเล่นกับตัวหน้าตาแบบแกมาก่อนเอาหน้าเจ้าตูบน้อยมาหน่อยวู้ฮู้เนี่ยมาเล่นกันหน่อยข้าบน เจ้าพวกที่เจ้าเคยเจอมันเป็นแค่เด็กน้อยแต่ข้าคือราชาคอนเซบิลัส เจ้าต้อง ชดใช้ที่บังอาจมาลบหลู่ข้าผู้นี้ ข้ามไปเถอะหน้าเจ้าหมาน้อยข้ามไปเลย แหม <laughs> ไม่ได้เฝ้าประตูห้องแห่งความลับเหรอ อันนั้นมันตัวในแฮร์รี่พอตเตอร์
おお、確かにパワフルだな。
<laughs> สงสัยพลังจะเยอะกว่าจริงๆด้วยนะเจ้าตูบ
こりゃ散歩も大変だ。
งั้น
来な。
มาเล่นคาบบนหรือคาบกระดูกกันดีล่ะ เอาไง <laughs> ร้อนแรงดันไฟ มาเล่นกันได้แล้ว เฮ้ย ฮึด ฮึด นี่แหละเฮ้ยไอ้ ไม่ต้องประหยัดพลังงานหรอก เดี๋ยวก็ไปฟาร์มหลังไม้เพิ่มอยู่แล้ว เฮ้ย ยึด ได้แค่นี้เหรอ
確かに前のワンコとは違うな。
ครับจืด นี่นี่นี่ ฮึดฮึด โอเคมันมึนไปสองหัวมึนไปสามหัว เฮ้ย หนึ่งสองปั่นปั่น เฮ้ย ปุ๊บ โอ้ เฮ้ย ปุ๊บ แหมดูเหมือนจะมีคนเล่นถ่านไฟแถวนี้นะเนี่ยเอามาเติมถ่านไฟฉายหน่อยดีกว่าเหมือนที่บ้านใกล้จะหมดแล้วอ่ะ <laughs> โย
なかなかしびれるね。
ไฟแรงจริงๆเลย
気分どうだ、ワンちゃん。
แบบนี้งานปาร์ตี้ก็คนสนุกแน่เลยนะถ้าพาแกไปด้วยเนี่ย ฮิต โย่ ตัวไฟฟ้านี่น่าจะเล่นยากแฮะ นี่นะ เดี๋ยวนะหลังไปหน้าใช่ไหม โอ้ยหนาวฮะ
おお、いいね。
แต่ว่าตัวที่ฉันเคยเจอมันก็มีพลังแบบนี้นะ นายต่างจากมันตรงไหนเนี่ย ฮัท ปั่นปั่น เฮ้ย ไอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ร้อนแรงจริงๆเลย
またお前か。
ยังไม่อีกเหรอ เฮ้ย โอ้ย ยุย โอ้ยโดนทุกดอกเลยฮะ พิกสเตอร์ ไป รอยอนกาดดีกว่า โอ้ย เฮ้ย ไอ้ เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย สงสัยได้เวลาเลิกเล่นได้แล้วมั้ง มา เห็นชิน ได้เวลาจัดหนักแล้วเจ้าตูบ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาละเผด็จศึก ตาย Finish เรียบร้อย หนักมือไปหน่อย อย่างที่บอก คนต้องไปฝึกดันเต้เพิ่มและก่อนที่จะลุยวันพฤหัสนี้ <laughs> แล้วก็ ของเล่นเก่า ที่ใช้ไรกว่าเดิม ย้อนอดีตกันหน่อย
ふん。
บิงโก
俺が一番乗りだ。悪いな。
โทษทีนะที่ปล่อยให้รอนาน จะไปหาเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าเป็นภาคเก่านี่มันจะเป็นธาตุน้ำแข็งอย่างเดียวเลยไอ้กระบองเมื่อกี้นี้ <laughs> ภาคใหม่นี่อัปเกรด ก็สมแล้วนะที่เป็นตัวใหม่ โอเค ก็อย่างที่บอกไป <laughs> ผมต้องกดไลค์ตัวเองไหม เอาไม่เหรอ <laughs> King Cerberus ภาคเก่านี่คือมันยอมยกวิญญาณให้เราแบบง่ายๆเลยนะ ไอตัวในภาค3 แต่ว่าไอตัวนี้เราฆ่าตายแล้วก็ชิงวิญญาณมาเป็นอาวุธ